สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม A Alfa Cactus นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมดอกกระบองเพชรนะครับ หรือแคคตัสนะครับ ช่วงนี้ก็จะออกดอกเยอะมากนะครับ นี่ก็เป็นดอกยิมโนนะครับ ดอกสวยมากนะครับ มีหลายหลากสีนะครับ อันนี้ก็ได้ผสมไปแล้วนะครับ ดอกก็จะเริ่มกลมแล้วนะครับ ตอนสุกก็จะสีแดงนะครับ อันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ เริ่มอ้วนแล้วนะครับ ดอก แบบนี้นะครับ เก็บได้แล้วนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ แตกแบบนี้นะครับ ความจริงต้องเก็บแล้วนะครับ ที่ออกมาใหม่ก็เยอะนะครับ ที่ยังไม่ได้ผสมก็หลายดอกอยู่นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะ อันนี้สุกเก็บได้แล้วครับ เพราะว่าแตกแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนฝักสุกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะรอให้แตกนะครับ ส่วนต้นนี้สวยมากเลยนะครับ ดอกชมพู ชมพูออกม่วงนะครับ เป็นยิมโนม่วงนะครับ ต้นนี้ อันนี้ชมพูอ่อนนะครับ ก็มีหลายหลากสีนะครับ อันนี้ขนนกนะครับ ขนนกขาวติดฝักแล้วนะครับ ติดฝักเยอะเลยนะครับ นี่ครับ สุกก็จะเป็นสีแดงชมพูชมพูนะครับ อันนี้ก็ใกล้เก็บได้แล้วนะครับ ยิมโนแม่ลูกดกนะครับ ดอกสีขาว ต้นนี้เป็นช้างนะครับ จะมืดนิดนึงนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ